สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อนะครับผม นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลสรุปและดูแนวทางกันนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เมื่อวานพี่แกออกไปไหน
มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดู ผลสรุปกันเลยนะครับผม นะครับ เลขนาคราช มัดรวมฮานอยวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต้องขออภัยตรงนี้แล้วก็ลืมลงนะครับผม ลืมลงตัวรูดให้นะครับผม ต้องขออภัยนะครับ ถ้าตัวรูด เอฟ ซี ก็จะเห็นง่ายๆครับผม เลขแรกก็จะเล่นไปที่นะครับผม มี เก้า มี ศูนย์ มี สาม มี สอง แต่มันตัวไหนใช่ไหมครับ นี่ครับ นะครับ ก็มี เก้ามีศูนย์
ไม่ค่อย
มี สาม มี สอง นะครับ
ช่วงนี้คือ
นะครับ ก็จะเห็น
เผาผลาญอะไรอ่ะ
เก้า ศูนย์
รู้สึกว่ามัน
สาม สอง
เออเผาผลาญดีขึ้นคือ
นี่ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ แต่บังเอิญ
วันนี้ไป
เลขราชลืมจริงนะครับผม ขออภัย เอฟ ซี ครับ นะครับ
เอา
นะครับ
ไม่กินลงหอม
มาดูครับผม นะครับ
ใครก็
ตัวรูดไม่มีก็ไม่ต้องเช็คตัวรูด ก็มาดูผลกันเลยนะครับ
กินหอมกิน
ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออกนะครับ หกศูนย์สามห้าเก้า นะครับผม
ก็มีแฟนเสร็จก็
ก็ไปเข้าคู่เจาะคู่เน้น
ก็กินน้ำ
ศูนย์สาม นะครับผม นะครับ บนนะครับผม
เนี่ยกินน้ำมะม่วงห่อมาด้วย
นะครับ นะครับ
ข้าวเหนียวก็เหลืออยู่ห่อนึงน้ำดีโดก็อยู่ใน นี้นะแช่เย็น
ฮานอยกาชาดครับผม ผลที่ออก ศูนย์
เอาไป
เก้าสามหกสอง ก็ไปที่เข้า เก้าสาม นะครับ ดีใจด้วยครับผมเอฟซีนะครับผม
ฉันจะคืนเนาะ
นะครับ
ถ้าฉันจะคืน
ฮานอยพิเศษครับผม ผลที่ออก แปดหกสองสองห้า นะครับ พิเศษไม่มานะครับ เอฟ ซี นะครับ ฮานอยปกติครับผม ผลที่ออก เจ็ดหนึ่งหกศูนย์เก้า ก็ไปเข้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ คู่เจาะคู่เน้นอีกแล้วนะครับผม ก็ดีใจด้วยครับผม เอฟ ซี ครับ
โอ้ยพี่ป้าเป็น
วี ไอ พี ครับผมผลที่ออก เจ็ดสามสามหนึ่งสอง นะครับผมก็เข้าไปที่คู่เจาะนะครับผม หนึ่งสอง นะครับ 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 เลขนาคราชวางคู่เจาะไว้ สิบห้า คู่เจาะนะครับ ใน สิบห้า คู่เจาะนั้นเลขราชเน้นไปทั้งหมด ห้า คู่นะครับผมก็มี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์สาม แล้วก็ หนึ่งสาม ศูนย์สาม อ่า ศูนย์หนึ่ง นะครับ เข้าคู่เน้นไป สอง คู่นะครับ เข้าคู่เจาะนะครับ สอง คู่นะครับ เป็น สี่คู่
ก็คือนวดซอสกี่ชั่วโมง
นะครับผม เอฟ ซี
นวดซอสกี่ชั่วโมง
ก็พยายามทำสถิติแบบนี้เยอะๆนะครับผมนะครับ ก่อนนำไปใช้งานนะครับ
ไม่ไม่ถึง
บางท่านพูดให้ฟังนะครับ บางท่านก็เลือกเอาเฉพาะตัวที่เน้นให้
ก็นึกว่าเป็นครึ่งชั่วโมง
นะครับบางครั้งมันไม่ออกที่ตัวเน้นก็เสียดายนะครับผม
อืม
ถ้านำไปใช้งานยังไงก็ทำสถิติเยอะๆ
ใช่พี่บอก
แต่วิธีการของเลขข้างล่างนั้นครับที่แนะนำ
เมื่อคืนแม่ปอโทรมาไม่ไหวนวดเพราะแมว
พยายามพูดบ่อยๆนั้น ตัวเน้นก็คือตัวที่คัดมาแล้ว แต่มาไม่มานะไม่รู้ตามสูตรนะครับ
เออเออแล้วน้องว่า
แต่ว่าเวลานำไปใช้งานนั้นนะครับผมเราก็เพิ่มมูลค่าของมัน
ปอโทรมาลูกกำลังจะนอนพอดี
นะครับ จากตรงตัวที่ไม่ได้ขีดเส้นใต้หนึ่งบาท
คุณ มาตอนเก้าทุ่ม
ตรงนี้อาจจะเป็น สอง บาทอย่างเงี้ย นะครับผม
อะไรอะไรเสียงลูกร้อง
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับผม
อ้าว พี่ต้า
นะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมา เพราะนั้นขอเอฟซี
ลูกเลยโทรไปอ๋อพี่
นะครับ มีสติ แล้วก็มี
อะไรเอ่ย พัตตะ
มีโชคด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่านมีสติและมีโชค
อะไรโอปออะไร
นะครับถูกเลขถูกหวยทุกคลิปทุกครั้งนะครับทุกๆวันนะครับผมที่ได้เข้ามาชมช่องเลขราชครับผมนะครับ
นี่อะไร โอปอ พอบอกว่าพอแล้วอาหารดีขึ้น
ขอให้เป็นเช่นนั้นเถิดนะครับผม ก็มาดูต่อครับผมวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขราชวาง
ถามเรื่อง
แนวทางใดๆไว้ให้นะครับ
เรื่องงานแล้วก็ เรื่องการเป็นอยู่ที่นู่นเพราะว่า
น้องบอกว่าไง
ก็
เลขนาคราช
ไม่รู้ค่ะพอโรงเรียนติดต่อ
อ๋อว่าจะสอบวันไหน
ก็คือ ใช่มันจะเป็นมันจะเป็นไลน์กลุ่มใช่ไหม เขาก็จะประกาศเราก็ต้องคอยดูในกลุ่มตลอด
วันที่วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม
ก็ถามเขาว่าเรื่องกิจวัตรประจำวันเขาก็บอกว่า ตื่นเช้า กินข้าว
นะครับ
แล้วก็นอน
มัดรวมนะครับผม
ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ก็ตื่นมา ไปเล่นข้างนอกบ้าน อะไรประมาณนี้
อือฮึ
กลับเข้ามาก็กินแล้วก็นอน
ฮัลโหล
นะครับ เรียกรัดเขียนไว้ก่อนนะครับกลัวลืมนะครับผม นะครับลืมบ่อยมากนะครับตรงช่องตรงรูดนี่ครับ
โอปอ ปอเที่ยวบ่อย
เออ
เรียกราดวางรูดไว้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เอฟ ซี
อืม
นะครับ ศูนย์กับหนึ่ง
แล้วก็ อันนี้ก็ถามหาก็ เออ
พี่ตอบว่า
แล้วก็ว่าจะไปเที่ยว
อือฮึ
นะครับผม
แล้วอเล็กถามว่าทำไมพี่ตั้มไม่ไปด้วยพี่บอกอ๋อพี่ยังอยู่บ้าน
คู่เจาะก็มีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม
น้องอเล็กเป็นไงบ้าง
ก็
นะครับผม
ปกติดีครับน้องก็ดูมีความสุขดี
เป็นหนุ่มน้อยแล้ว
เก้าศูนย์
ใช่เป็นหนุ่มน้อยแล้ว ทรงผมเขาไม่ทรงผมเด็กช่างเลย
นะ
เก้าหนึ่ง
ทรงผมเขาไม่ใช่ไม่ใช่เด็กช่างเลย
เป็นไง
ทรงผมเขาปกติวอร์มทรงปกติ
เหรอ
ใช่
หล่อแล้วใช่ไหม
น้องเขาไปตัดผม
ศูนย์หนึ่งนะครับผมเอฟซี
อือหือ
อืม
อือหือ
ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสามครับผมนะครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ วี พี นะครับผม เอฟ ซี นะครับมาดูครับผมเลขราชวางคู่เจาะไว้ตัวไหนนะครับผม นะครับ เลขราชวางคู่เจาะไว้นะครับผม นะครับไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง นะครับผม ศูนย์สอง นะครับผม แล้วก็ศูนย์หนึ่ง ห้าคู่นะครับผม เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผมนะครับ ท้ายนี้เลขนาคราชก็ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ